ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้เจ็ดหลักค่ะ วันนี้โค้ชเหมยก็อยู่ที่เขาค้อนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ ในเรื่องราวของการที่มีอิสรภาพทางเวลานั้นดีอย่างไรนะคะ ซึ่งตัวโค้ชเหมยเองเลยค่ะ มาอยู่ที่เขาค้อเนี่ยค่ะ ก็เป็นการมาเที่ยวด้วยและก็ได้ทำงานด้วย แต่เป็นการทำงานที่ไม่มีเจ้านาย เป็นการทำงานที่ทำด้วยตัวเองและอยากทำอะไรก็ทำ ทำตามใจตัวเองได้เลยนะคะ แต่ทำอยู่ในเส้นทางของการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะทุกคนค่ะ และค่ะ ในการที่โค้ชเหมยมาอยู่ที่เขาค้อแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีเป้าหมาย มีเป้าหมายชัดเจนว่าโค้ชเหมยต้องการที่จะมาทำคลิปวิดีโอ ต้องการที่จะมาทำสื่อประชาสัมพันธ์ ทำสื่อโฆษณาต่างๆค่ะ ที่ทำให้สอดคล้องกับคอร์สออนไลน์ที่โค้ชเหมยมีอยู่นะคะ ซึ่งการมาในครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่เป็นการที่มีเป้าหมายในเรื่องของการพิชิตในสิ่งที่เราต้องการลงมือทำ ซึ่งการที่จะลงมือทำได้มันจะต้องมีการที่จะต้องตั้งเป้าหมาย พอตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วต้องมีการวางแผนใช่ไหมคะ พอวางแผนแล้วก็จะเกิดการลงมือทำ ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ล่ะ ต้องลงมือทำให้มากพอค่ะ นี่คือสิ่งที่โค้ชเหมยทำมาโดยตลอดนะคะ และการที่มาเขาค้อในครั้งนี้ค่ะ เป็นการที่มาเที่ยวแล้วก็เป็นการที่ได้ทำงานไปด้วย และได้สร้างความสุขได้สร้างพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ในสิ่งที่โค้ชเหมยมาแบ่งปันทุกคนในวันนี้ค่ะ อิสรภาพทางเวลานั้นดีอย่างไรนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มทำงาน ซึ่งตัวโค้ชเหมยค่ะ มองหาการทำงาน ตั้งแต่อายุยังเล็กเลยค่ะ การมองหาการทำงานค่ะ คือโค้ชเหมยเนี่ย ก็จะมองหาว่าใครนะที่จะจ้างฉันทำงาน ใครนะที่จะให้ค่าจ้างฉัน แล้วฉันได้สามารถไปทำงานให้เขา โค้ชเหมยจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทำงานมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุ อายุสิบขวบเลยนะคะ สิบขวบเนี่ยค่ะ บอกถ้าพูดไปก็จะเวอร์นะ ก็จะหาว่าเวอร์นะ แต่จริงๆค่ะ โค้ชเหมยไม่ได้เกิดอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย โค้ชเหมยเกิดอยู่ในครอบครัวที่ยากจนค่ะ ซึ่งความยากจนเป็นสิ่งที่ทำให้โค้ชเหมยค่ะ ต้องออกไปทำงาน ต้องออกไปสร้างรายได้ ต้องช่วยพ่อแม่หาเงิน ซึ่งโค้ชเหมยบอกว่าเหมยออกทำงานตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะ คืออะไรนะคะ เขาจ้างอะไรเหมยไปทำค่ะ แม้แม้จะเป็นการเก็บดอกไม้ล้างถ้วยล้างชาม เป็นการที่ไปทำงานที่วัดนะคะ เป็นการไปเป็นจิตอาสาค่ะ โค้ชเหมยจะทำเรื่องนี้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งก็ได้เงินมาค่ะ ก็จะแบ่งไปให้คุณแม่ค่ะ เพื่อให้แม่ได้ดูแลน้องนะคะ ซึ่งน้องชายก็เกิดมาแล้วเขาก็เป็นโรคขาดสารอาหารนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งโค้ชเหมยก็มองหา อยู่เสมอว่าใครน่าจะจ้างงาน หรือบางทีก็ไปของานทำเพื่อให้มีรายได้มาจุนเจือกับครอบครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่มีชีวิตที่เพียบพร้อมอยู่แล้ว ก็จะมองว่าเรื่องนี้มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า แต่เหมยบอกเลยนะคะว่าไม่เวอร์และก็ต้องทำงานมาตั้งแต่อายุสิบปีจริงๆนะคะทุกคนค่ะ และค่ะเป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนามีงานทำเยอะมากเลย โอเคไหมคะทุกคน มีงานทำเยอะมากตั้งแต่ยังเด็กเลย เพราะว่าจะมีสวนดอกไม้ จะมีสวนดอกดาวเรืองเขาก็ให้ไปเก็บดอกดาวเรืองเขาก็ให้ไปเก็บพริก ไปขุดมันนะคะ ไปปลูกผักสารพัด มีงานให้ทำเยอะมาก ตั้งแต่อายุยังเล็ก ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะทำหรือเปล่า ซึ่งตัวโค้ชเหมยค่ะ ก็เริ่มต้นมาจากจุดนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ และพอวันหนึ่งค่ะ เมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นแล้วเหมยก็มองว่า เอ๊ะ ฉันก็รับจ้างมาตั้งแต่เด็ก ฉันอยากเป็นเจ้านายตัวเอง ฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ได้ ตัดสินใจในการไปเรียนรู้ และเริ่มต้นอาชีพแรกในชีวิตเลยก็คือการเป็นช่างเสริมสวย เป็นช่างเสริมสวย เป็นเจ้าของร้านอาหาร แล้วก็เปิดร้านขายสินค้าไม่ว่าจะกระเป๋ารองเท้าสินค้าเบตเตอร์เลตทั่วไปทุกอย่างเลยนะคะ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าแฟชั่นทุกอย่างนะคะ ตัวโค้ชเหมยค่ะ เดินหน้าสู่เส้นทางของการเป็นเจ้านายตัวเองมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี และก็เคยเป็นไกด์ทัวร์ต่างชาติด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ทำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมานานมาก ก็เลยได้รู้ว่าอิสรภาพของเวลามันคืออะไร อิสรภาพของเวลามันดียังไงนะคะ ซึ่งอิสรภาพในการที่เรามีเวลาให้กับตัวเอง เราอยากไปที่ไหนเราก็ไป เราอยากกินอะไรเราก็กิน เราอยากทำอะไรเราก็ทำ อยากใช้ชีวิตแบบไหนกับครอบครัวเราสามารถทำได้หมดเลย คือการเป็นเจ้านายตนเองนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่โค้ชเหมยใช้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สอนใจตัวเองมาโดยตลอดเลยว่า วันนี้ถ้าเราอยากจะมีอิสรภาพทางเวลาเราต้องฝึกในการเป็นเจ้านายตัวเอง แต่การเป็นเจ้านายตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้อง โฟกัสให้ได้ คือการลงมือทำเพื่อให้ตัวคนเองมีรายได้ มีเงินเข้ามา เพื่อให้มีรายได้ เพื่อช่วยเหลือ เพื่อให้มีเงินจุนเจือเข้ามาหาครอบครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณจะต้องอาศัย วินัยค่ะ คุณจะต้องอาศัยวินัย คุณจะต้องอาศัยเรื่องของการมองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา คุณจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นบวก มองทุกอย่างให้เป็นโอกาส มองทุกอย่างให้เป็นการลงมือทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณต้องอาศัยวินัยอย่างมากๆเลย ในการที่จะทำให้คุณค่ะ เป็นเจ้านายตนเองได้ จะทำให้คุณค่ะ มีอิสรภาพทางเวลาได้ และก็จะสามารถทำให้คุณค่ะ มีอิสรภาพทางการเงินได้นั่นเองนะคะ โค้ชหมวยมีรายได้หกหลักตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี จนถึงตอนนี้ค่ะ มีรายได้หกหลักอย่างนิ่งๆ อย่างมั่นคงนะคะ ทุกคนค่ะ และก็เดินหน้าสู่รายได้เดือนละหลักล้านบาท นี่คือเป้าหมายที่โค้ชเหมยตั้งใจตั้งเป้าไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ทุกคน ก็เลยมาบอกทุกคนว่า วันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ ยุคนี้เป็นยุคอะไรคะเป็นยุคที่เราทุกคนจะต้องเอาหน้ามาออกกล้องใช่ไหมคะวันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ในการที่จะพาตัวเองเดินหน้าสู่ความสำเร็จ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะ แน่นอนว่าคุณจะต้องโฟกัสไปหาอาชีพที่มันอยู่ในยุคอยู่ในสมัย และจะต้องเป็นยุคเป็นสมัยที่จะสามารถทำให้คุณค่ะ เดินหน้าสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ซึ่งโค้ชเหมยก็เดินหน้าสู่เส้นทางของการเป็นครู ให้ความรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองมี ยี่สิบ ปีในด้านของการทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ทั้งออฟไลน์ค่ะ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ได้รับการ coaching และก็ได้ coaching ผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอายุหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้มีความคิดได้มีไอเดีย และก็มีไอดอลหลายคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นสุดยอดครูเป็นสุดยอดกูรู และเป็นสุดยอดของครูผู้แบ่งปัน โค้ชเหมยก็ได้เรียนรู้จากคนประสบความสำเร็จเหล่านั้นค่ะ ก็เลยทำให้โค้ชเหมยค่ะ ตัดสินใจอย่างชัดเจนว่า ฉันสามารถที่จะเป็นโค้ชได้ ฉันสามารถที่จะเป็นครูได้ ใครที่มีปัญหาเรื่องไหนที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองในเรื่องของการไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจในด้านของการเป็นครูในด้านของการเป็นโค้ชในด้านของการดึงศักยภาพในตัวตนของผู้อื่นออกมาเนี่ยค่ะ ให้เขาสามารถออกมาสร้างเงินสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ได้ ซึ่งโค้ชเหมยถนัดเรื่องนี้เป็นอย่างมากและก็ถนัดมาอย่างยาวนานนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันทุกคนว่าวันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีอิสรภาพทางเวลา คุณต้องเลือกอาชีพที่ใช่ในจังหวะเวลาที่ใช่ เลือกธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจที่โลกต้องการ เป็นธุรกิจที่คนต้องการในยุคนี้ในสมัยนี้ คนต้องการอะไรในยุคนี้ คุณจะต้องโฟกัสไปทำสิ่งนั้นนะคะ เหมยได้ยินคำของอ่าคุณเจฟนะคะ คุณเจฟอเมซอนนะคะ ท่านได้แบ่งปันว่า จงทำในสิ่งที่ใช่ แล้วค่อยทำสิ่งที่ชอบทีหลัง จงทำในสิ่งที่ใช่ในตอนนี้ณขณะนี้ที่โลกต้องการ สิ่งที่คุณชอบค่ะ เอาไว้ก่อน แต่ให้ทำสิ่งที่โลกต้องการก่อน ทำสิ่งที่มันใช่ก่อน แล้วคุณจะสามารถค่ะ สร้างเงินสร้างรายได้และได้ช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายบนโลกใบนี้ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคโควิดใช่ไหมคะ คุณสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนจากความรู้ที่คุณมีนะคะ ความรู้ที่คุณมีคุณสามารถเอาออกมาสร้างเป็นเงิน เอาออกมาสร้างเป็นรายได้ ให้กับผู้คนได้นั่นเองนะคะ โค้ชเหมยก็เลยมาแบ่งปันทุกคนว่าวันนี้คุณมีของดีอะไรที่อยู่ในตัวนะคะ โค้ชเหมยสามารถเป็นที่ปรึกษา สามารถเป็นโค้ชที่จะดึงศักยภาพในตัวตนของคุณออกมาได้ โค้ชเหมยสามารถที่จะดึงของที่คุณมีอยู่ในตัวออกมาได้ว่า คุณสามารถเอามาสร้างเป็นเงินเอาความรู้ที่คุณมีค่ะ มาช่วยเหลือผู้คนได้อย่างไรบ้าง จะต้องทำยังไง โค้ชเหมยจะดึงศักยภาพในตัวคุณที่คุณมีอยู่ จะดึงสิ่งที่คุณมีของอยู่ข้างในเอาออกมาค่ะ เป็นการช่วยเหลือผู้คน และได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ช่วยเหลือธุรกิจของคุณค่ะ ให้เติบโตแบบรุ่งโรจน์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าฉันก็อยากออกมาอยู่บนโลกออนไลน์นะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี วันนี้ค่ะ มาคุยกันนะคะโค้ชเหมยมีการให้คำแนะนำมีการให้คำปรึกษาในเรื่องของการดึงตัวตน ดึงศักยภาพในตัวคุณออกมาค่ะ ว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งไม่ต้องพยายามไปค้นหาอะไรมากมายนะคะ โค้ชเหมยจะคุยกับคุณใช้เวลา สาม ชั่วโมงค่ะ สาม ชั่วโมงนี้ค่ะ โค้ชเหมยดึงตัวตนของคุณออกมานะคะ โค้ชเหมยให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่ต้องการที่จะไปต่อสำหรับคนที่ต้องการเอาจริงสำหรับคนที่ต้องการเป็นครูเป็นโค้ชบนโลกออนไลน์ คุณสามารถที่จะมาปรึกษากับโค้ชเหมยได้นะคะ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงในการดึงตัวตนดึงของที่คุณมีอยู่ เอาออกมา แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณเริ่มต้นบนโลกออนไลน์ได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ และโค้ชเหมยก็จะพาคุณไปแต่ละ step แต่ละ step และให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ที่ สาม เดือนค่ะ เดือนละ สอง ครั้ง และคุณก็จะสามารถมาปรึกษาในสิ่งที่คุณติด คุณไปลงมือทำสิ่งไหน แล้วคุณรู้สึกติดเรื่องไหน คุณรู้สึกอยากจะไปต่อยังไงคะโค้ชเหมยยังให้เวลาคุณอยู่ที่ สาม เดือน และท่านไหนที่ต้องการอยากจะเดินหน้าต่อบนโลกออนไลน์ อยากจะเป็นครูอยากจะเป็นโค้ชค่ะ โค้ชเหมยยินดีที่จะให้คำแนะนำยินดีที่จะให้คำปรึกษาให้กับคุณนะคะ และคุณสามารถที่จะมาปรึกษาโค้ชเหมยได้ สาม ชั่วโมงค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะให้ไปเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เรามา coaching กัน เรามาคุยกัน เรามาเดินหน้าสู่ความสำเร็จเพื่อช่วยเหลือผู้คนและทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต และทำให้คุณมีรายได้แบบอัตโนมัติไหลมา แม้กระทั่งคุณหลับกันนะคะทุกคนค่ะ และเราพบเจอกันในการ coaching นะคะ ท่านไหนที่สนใจทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana คุณก็จะได้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะคะ คุณได้รับราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และเรามาเจอกันใช้วิดีโอคอลในการ coaching กันค่ะ ใครที่อยากจะมาเจอตัวราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาเจอตัว ซึ่งเราจะพบเจอกันทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เรามา coaching กันเอาแบบให้เต็มที่เลยนะคะ เพื่อให้คุณได้เดินหน้าต่อสู่ความสำเร็จ ซึ่งโค้ชเหมยก็จะมีเส้นทางที่จะพาคุณไป step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ ทำยังไงนะคะ และเราพบเจอกันในการที่มาวิดีโอคอลหรือมาพบเจอกันนะคะ และทักไปได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท Wassana นะคะ แอดมินรอให้คำแนะนำรอให้คำปรึกษาคุณอยู่นะคะ แล้วพบเจอกันค่ะ บ๊ายบาย